ขอน้อมกราบ คติธรรมคำสอน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และกัลยาณมิตรทุกท่านครับ วันนี้ช่องคิดดี มีพลังบวก Channel มีเรื่องราวดีๆมานำเสนออีกเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอนำเสนอ ราศีมีน คุณผู้ฟังครับ ราศีมีน คือคนที่เกิดวันที่ สิบหก มีนาคม ถึงวันที่ สิบห้า เมษายน ภาพรวมของชาวราศีมีน ปีนี้ค่อนข้างแบกภาระหน้าที่ที่หนักหน่วง หรือการทำอะไรจะต้องอาศัยความละเอียดรอบคอบ ทำให้เป็นช่วงปีที่เหนื่อย และต้องยอมรับเสียสละหลายอย่าง อาจมีการถูกปิดบังซ่อนเร้น การได้รับข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน หรือมีแผนการเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณต้องแบกภาระหนี้ ทั้งที่บางทีก็ไม่ใช่หน้าที่ที่รับผิดชอบของคุณเลย คุณผู้ฟังครับ คนรอบข้างแม้จะเห็นใจ แต่ก็ช่วยอะไรไม่ค่อยได้มาก อย่างไรก็ตาม มีความจำเป็นที่จะต้องรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น หรือขอคำปรึกษาจากผู้รู้ผู้มีประสบการณ์ ก่อนที่จะทำอะไร หรือก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป ขอให้เน้นทุกช่วงเวลาอยู่อย่างรอบคอบและมีสติ คุณผู้ฟังครับ ปีราศีนี้แม้เป็นปีที่ค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยในเรื่องงาน แต่เรื่องเงินกลับมีโชคเป็นอย่างยิ่ง สามารถมีเงินใช้จ่ายได้อย่างสบาย ทั้งที่ค่อนข้างวุ่นวายกับการจัดการการเงินที่ไม่ค่อยลงตัวตลอดปี รวมทั้งให้ระมัดระวังในการที่จะต้องไปรับผิดชอบ การไปค้ำประกันอะไรแทนคนอื่น ซึ่งอาจโดนเบี้ยวหนี้ หนีหนี้ มีเรื่องมีราวให้ต้องเสียเงินเสียทอง ที่สำคัญที่สุดในปีนี้ ถ้าอยากมีโชค มีลาภ ให้ทำอะไรเงียบๆคนเดียว อย่าให้คนรู้มาก คุณผู้ฟังครับ สุขภาพโดยรวมขึ้นอยู่กับวินัยในการดูแลรักษาร่างกาย อย่าปล่อยให้ท้องว่าง ทานอาหารให้ตรงเวลา ห้ามอดข้าว อดน้ำ กลั้นปัสสาวะ ระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบหมุนเวียนน้ำในร่างกาย และต่อมไร้ท่อต่างๆ โรคที่เกี่ยวข้องกับภูมิต้านทานบกพร่อง อาจมีอาการจุกเสียด มีลมในกระเพาะ โรคกระเพาะ ส่วนในเรื่องของความรัก เรื่องรักสำหรับคนโสด เป็นปีที่มีเสน่ห์ และมีคนมาชอบพอมากมาย เนื่องจากคุณจะเป็นคนที่สามารถเข้ากับคนได้ง่าย ไม่ค่อยขัดใจใคร แถมยังมักเอาอกเอาใจ จนฝ่ายตรงข้ามคิดเกินเลย แต่เมื่อจะเอาจริง คุณก็จะชิงก่อน เพราะเป็นช่วงปีที่ยังอยากเลือกอยู่ คนที่มีครอบครัวมีความจำเป็นต้องปรับอะไรบางอย่าง เพราะความจริงจังในชีวิตคู่ การไม่ค่อยผ่อนปรนของคุณอาจสร้างความอึดอัดให้กับคนรัก เป็นเหตุให้มีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นบางอย่างซึ่งกันและกัน คุณผู้ฟังครับ สีมงคลประจำราศีมีน สีที่จะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลในปีนี้ เช่น ความรัก สีเขียว สีดำ การเงิน สีม่วงเข้ม การงาน สีน้ำตาล ทอง ขาว เหลืองอ่อน น้ำเงิน ฟ้า และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรบูชาประจำราศีมีน ปีนี้เน้นเสริมสิริมงคลในชีวิตสายตรง ควรอย่างยิ่งหาโอกาสไปไหว้สักครั้ง พระพุทธชินราช วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ขอพรให้ใช้ชีวิตราบรื่น เจริญรุ่งเรือง ลดอุปสรรค ขัดขวางนานาทั้งปวง ขอโชคลาภ ขอในด้านสุขภาพ ให้แข็งแรง ทั้งด้านร่างกาย และจิตใจ วิธีแก้ดวงเสริมดวงประจำราศีมีน ควรทำบุญทางด้านการศึกษา สร้างปัญญา สมทบทุนสร้างสถานปฏิบัติธรรม บริจาคหนังสือ ตำราเรียน ถวายทุนการศึกษา แด่พระภิกษุสงฆ์และสามเณร มอบทุนการศึกษาแก่ผู้ด้อยโอกาส ช่วยเพิ่มปัญญาบารมี เปิดทางให้สิ่งดีๆเข้ามา สร้างความเจริญก้าวหน้า มีสติปัญญาที่ดี แก้ไขปัญหาต่างๆได้ อย่างเฉียบคม คุณผู้ฟังครับ ทางด้านอาจารย์ช้าง ทศพรศรีตุลา ท่านได้ให้คำทำนายไว้ว่า ในราศีมีน ด้านการเงิน มีนาคมนี้มีปรากฏการณ์จันทรุปราคา ราหูอมจันทร์เกิดขึ้น จึงต้องเตรียมตัวเตรียมใจเผื่อไว้ เพราะจะมีรายจ่ายเข้ามาอย่างเซอร์ไพรส์ ปุบปับมีปัญหาให้เสียเงิน ให้ระวังยวดยานพาหนะ ชำรุดเสียหาย หรือมีของแตกหักเสียหาย ต้องซ่อมแซม แต่ในส่วนของข่าวดีก็ยังพอมีโชคลาภเข้ามาให้ลุ้นบ้าง ราศีมีนจะมี sixth sense ฝันแม่น มีโอกาสถูกรางวัล และได้โชคลาภแบบฟลุกๆเข้ามาด้วย ในส่วนของด้านการงาน ด้วยปรากฏการณ์ จันทรุปราคามีผลให้การทำงานเกิดความผิดพลาดได้ง่าย ให้ระวังการพูดคุย เจรจา เซ็นสัญญา เอกสารสำคัญสำคัญ จะต้องเป็นต้นเหตุของความขัดแย้งตามมา แต่เชื่อว่าเมื่อผ่านพ้นจากช่วงนี้ไป สถานการณ์ทุกอย่างจะดีขึ้น ขอให้ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ และในส่วนของความรัก จังหวะนี้คนโสดยังไม่เหมาะที่จะเริ่มต้นคบหาใคร มีโอกาสที่เกิดความวุ่นวายในความสัมพันธ์ เกิดความลังเลใจต่อกัน ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้ว ความสัมพันธ์เปราะบาง เรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ง่าย หรือกลายเป็นความขัดแย้งครั้งใหญ่ตามมาอีกด้วย แนะนำให้วางแผน พาแฟนไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง เพื่อลดความแรงของดวงและกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากขึ้น